ซูชิอาบยาพิษเสียงเป็นไร
อาบยาพิษ อ่ะผมหลับตาละผมหลับตาอยู่
แป๊บนึงนะ
จะใช่
บอย
ข้าวไปไหนอันนึงอ่ะนี่แล้วกัน
โอ้โหบีบเยอะขนาดนั้น
อะไรบีบนิดเดียวเอง
ไม่เอาน้ำปลาเหม็นกูได้กิน
อ๋อ
ตอนนี้ทำอยู่
เดี๋ยวมันเปลี่ยนจานนะพี่ พี่ต้องจำดีๆนะ โอ้โห เยอะด้วย
ข้าวอร่อยนะไม่ใหญ่สุดได้แค่นี้ว่ะ
ใครก่อนผมก่อนแล้วกัน
อ่า
ไอชิ้นแรกเนี่ยไม่มีแน่นอนนี่เอาชิ้นนี้
อืมเอาไม่ไม่เอาชิ้นแรก
ไม่เป็นไร
อันนี้ใส่นี้ด้วยดิ
อร่อย
เอาโชยุด้วยอ่ะปะโหอันนี้ไม่มีไม่มีสีเขียวแน่นอน
อ้ำ
อืม
นี่มันแตกว่ะมือมือได้ไหม
เอานี้ไหม
อืม
อืมผมว่าอันเนี้ยไม่มี
โอ้ยเฮียลำบากกว่าเดิมอีกมีไหม
อร่อยไม่มี
โอเคขำอะไรวะ โอ้ กูเหนื่อยวะนี่แล้วกัน
ไม่เหมือนกับกูใส่เยอะไปหน่อย
มันปูดอะ อืมอร่อย
งาง
อืม
ไม่หรอไม่หรอ
โอเค
อะไรมั้ย
เนี่ย
อืม เอ้า
อืม อร่อย
แล้วมึงเทมีครับ เฮ้ย มึงใส่อะไรขนาดนั้นน่ะกูต้องกินใช่ไหมตายนะเนี่ย
เฮ้ยตาผมเลยละกันในสามยังไม่โดนโอ้ยอันนี้ละกันอ่ะ สบาย เป็นไรอ่ะ มันก็กินทั้งหมดไม่เหรอ
ต้องกินเหรอ
กินดิ
โหเขียวจิ๋ผาย
กูว่าเป็นไตแน่นอน
มั่วเหรอ